ในเมืองนางนาคไดหลงหักเท่าคำฟองในเมืองปราดาลสั้นตำนางน้าคเลยถามความเป็นมาของบาเท่าว,ว่าไอเบาของเฮาเหยยไอปีประสงค์เอาสั่ง ได้มาจากแผ่นดินใดมาโดยครัมประสงค์อันใดป่าเท้าคำฟองเลยต่อหลานนางน้องขนไข่ผีผู้อ้ายจุ่มเชือเคิเหลาเนาลำเจ้าพยา สุวรรณนคราชจากหนองกระแสแสญยานเจ้าติเมืองแม่นแถนฟ้าสั่งลงมาสู่เมืองสุวรรณภูมิหน,งนองสนุอันแลมัะเปิต,ตาป่าอ้าย สอสั่งเพื่อขึ้นมาป้อโดอนแผ่นดินสุดโททะนาัการาช เสนดดนานคำฟองเท่ากับนางนาคน้อยทิดาเจ้าสีสุดโธนัคราชถ้าอยู่กันมาหลายฟ้าหลายปีก็เลยเกิดมีลูกคนหนึ่งนามว่าเท้าลีิ่มการเท้าลีม ลูกคนอ้ายของนางนาคทิดาเจ้าสีสุดโทแลวอยู่กันไปอีกหลายปีหลายฟ้าก็มีลูกอีกคนหนึ่งเท่าควาฟองแต่ตั้งนางของลูกคนยีว่า ้าฟาตินเแดงตอนนี้เป็นตอนที่สามเป็นตอนกำเนิดฟ้าตินงแดงลีนการลูกเท่าคำฟองกับนางนาคน่อยเมืองประดานแต่ตอนต่อไปต้องราย้าวถึงข่าวเท่าลีการลมเมืองหน้า ามพบข้ามโลกข้าว่าขึ้นเมืองสวรรค์ข้ามพบข้ามโลกพระวัตเมืองสวรรค์ก็อยู่ในใจเมืองหน้าก,ก็อยู่ในใจเมืองมนุษย์ก็อยู่ในใจคันว่าบอ่อที่ ว่างเปล่าของโลกเฮานีที่บ่มีตนต้คนกิดเพเขาใจการขามพบขามโลกลงเืินมากขึ้นเนอนสวรรค์ต้องอธิบายอายตนะสลายตนะเป็นอายตนะภายในอธิบายเรื่องผู้พางธาตุสีขัน คดมเป็นโลกพุตรปัญญาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะได้สอนไว้ตั้งแต่โดนนแล้วเป็นสัจธรรมอันสูงสุดที่ต้องใสสมาธิศีลและภาวนา ส่วนมากในสมัยโบหารกาลสมัยก่อนประมาณ2,000ปีหา2,000ปีก่อนการเขียนประวัติศาสตร์มันต้องมีการบุญเทพระเจ้าหรือการข้าอภินิหารวิชาอาคมใส่กับประวัติศาสตร์ เพื่อให้คนสนใจเพราะว่าเวลามมเสือมีเสือมาตีบ้านต่อเมืองเวลาหอาสม,มุดหรือทรัพย์สินสมบัติของแผ่นดินถืกเาผาพ่านบทสามารถหึประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ได้ถือสอน ด้วยคำวาจาเวลาเข้าใจเราุตตะปัญญาเข้าใจอนัตตาลักษณะสิเข้าใจและสามารถแปลตำนานและพิธารพญ,ญานาคได้ทุกเรื่องมาเป็นประวัติศาสตร์และตอนต่อ,ตอไปได้ก้าวถึงโคตสถานหุตสีนครพันผ้า กล่าวถึงเวียงจันตีหนองงานน้อยหรือเมืองอูดอรเป็นตำนานนิทานที่เกี่ยวของกประวศาสตร์